มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เตือนประชาชนบริเวณเขื่อนพิมาย เตรียมรับมือมวลน้ำ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าปริมาณน้ำในพื้นที่อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมายังคงต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่องนะคะ หลังจากพายุโคนีได้อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยทางภาคอีสานและภาคตะวันออกนะคะ ทำให้มีฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง กับมีลมแรงค่ะ ที่บริเวณจังหวัดอำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี นครนายก ปราจีนบุรี และสระแก้วค่ะ จนถึงวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกสาม ซึ่งอาจส่งผลให้ปริมาณน้ำภายในเขื่อนต่างๆในจังหวัดนครราชสีมาเพิ่มสูงขึ้นนะคะ และมวลน้ำล้นจากเขื่อน กับลำน้ำธรรมชาติจะไหลไปยังพื้นที่อำเภอพิมาย ซึ่งเป็นที่รองรับปริมาณน้ำในจังหวัดค่ะ ล่าสุดทางโครงการส่งน้ำแล้วก็บำรุงรักษาทุ่งสำริดเขื่อนพิมาย ยังคงเร่งระบายน้ำภายในเขื่อนลงสู่ลำน้ำมูลอย่างต่อเนื่องค่ะ เพื่อเตรียมรองรับปริมาณน้ำที่จะไหลเข้ามาสะสมเพิ่มเติม เหนือเขื่อนพิมาย และจากสภาพมุมสูงจะเห็นได้ว่าเขื่อนพิมายยังคงเดินเครื่องผลักดันน้ำจำนวน ยี่สิบ เครื่อง ผลักดันน้ำสู่แม่น้ำมูลเพื่อป้องกันไม่ให้ปริมาณน้ำล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมพื้นที่เขตเทศบาล โบราณสถานและก็แหล่งเศรษฐกิจต่างๆในตัวเมืองชั้นใน หลังจากปริมาณน้ำจากอำเภอปักธงชัยได้ไหลผ่านมาอย่างอำเภอโชคชัย อำเภอเฉลิมพระเกียรติ และไหลลงสู่ลำน้ำมูลในอำเภอพิมายแล้วนั้น ส่งผลทำให้ปริมาณน้ำเหนือเขื่อนพิมายยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้น้ำท่วมในพื้นที่อำเภอพิมายรอบสอง ทางเขื่อนพิมายจึงยังคงเร่งระบายน้ำออกทางท้ายเขื่อน ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ท้ายเขื่อน โดยเฉพาะที่อาศัยอยู่ติดลำน้ำมูล ตำบลในเมือง ตำบลท่าหลวง และก็ตำบลรังกาใหญ่ อาจจะถูกน้ำท่วมนาข้าวได้และบ้านเรือนเป็นรอบที่สองค่ะ ทางทีมงานเองขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ